Thailand School Star ค่ะ
อ้าวแนะนำตัว
สวัสดีพร้อมกันลูก สวัสดีพร้อมกัน
เอาหนึ่งสองสามสวัสดี
ครับ
เรามาจาก
ที เอส เอส Thailand School Star ครับ
ก็
อ่ะเดี๋ยวเอาเขาบอกมีวิธีแนะนำอ่ะหนูแนะนำวิธีของหนู
วิธี
วิธีแนะนำครับผมจูโน่ Thailand School Star ครับผม
ผมทำ Thailand School Star ครับ
สวัสดีค่ะ สิงห์ ที เอส เอส สองศูนย์ Thailand School Star ค่ะ
เต็มยศเต็มยศ
แป๊บนึงนะลูก หนูเดินขึ้นหน้ามากันหน่อย หนูถอยไปทำไมลูก
ห่างไกลกัน
สวัสดีครับ ต้อครับ ที เอส เอส ศูนย์เจ็ด Thailand School Star เหมือนกันครับ
อ่า
สวัสดีครับข้าวกล้าครับ Thailand School Star ครับผม
เขาก็ขึ้นมาอีกหนึ่งก้าวโอเค
บนเวทีวันนี้รวมกันเฉพาะกิจเหรอลูก
อนาคตอาจจะมีอีกครับ
อุ้ยเราซ้อมตั้งชื่อวงกันเลยปะ
เออเราเรา
ลอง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 เออตั้งชื่อวงกันไหม
ตั้งชื่อวงเหรอ
เออ
The Band Plaza นี่
<laughs>
The Band Plaza
เออซ้อมกันนานไหมคะ
เออ ใช่ซ้อมกันนานไหม
ก็ซ้อมกันอย่างหนักหน่วงค่ะ อยากให้ทุกคนได้เห็นศักยภาพของเราที่ผ่านมา หนึ่ง ปีว่ามีการพัฒนามากขึ้นอย่างไรบ้าง เพราะว่าค่ายก็ช่วยแบบให้เราเรียนรู้แล้วก็ดันเราในหลาย ๆ เรื่องก็ให้ก็คืออยากแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือเราใช้เวลามารวมวงกันแล้วก็ซ้อมมาทุกวันเลยเหรอ
อย่ามันก็จริง ๆ ก็ค่อนข้างจัดคิว
จัดคิวครับผม
ยากแต่ว่าเราก็ตั้งใจกันซ้อมกันทุกรอบค่ะ
ครับ
อ่ะหนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง แต่ละคน
โอ้งั้นเอาเป็นผมก่อนแล้วกันหนึ่งปีที่ผ่านมาผมจะบอกว่าแบบมันไวมากคือแบบว่าแทบตั้งตัวไม่ทันเลยเพราะจู่ๆแบบเราก็มีเด็กใหม่มาแล้ว ใช่ก็ถือว่า
อุ๊ยเราเป็นพี่เรานานหรือยัง
เรานี่ผมก็ยังตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันครับ เฮ้ยพี่ผมเพิ่งเท่าไหร่เองเพิ่งมาปีมาปีหนึ่งแล้วก็แบบดีใจครับดีใจที่ว่าได้เห็นแบบวันนี้ได้เห็นโชว์ของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม
ใช่
อ่ะ
จะบอกว่า หนึ่ง ปีเป็นเวลาที่เร็วมากครับผม แล้วก็คือเหมือนเป็นเวลาที่เร็วแต่มันก็แบบเวลาที่ยาวนานเหมือนกันนะ เพราะว่าเวลาผ่านไปหนึ่งปีอะอะไรเปลี่ยนแปลงพวกเราไปเยอะมาก ตั้งแต่เป็น ที เอส เราก็รู้สึกว่าเราพัฒนาขึ้น เพราะว่าพวกผมก็ตั้งใจจะแบบพัฒนาตัวเองตลอดเวลาครับ แล้วก็น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ วันนี้เก่งมากๆ จริงๆครับผมแบบโหแต่ละคนอายุเท่าไหร่อะสิบสี่ เอง ใช่แบบเก่งมากครับ
ก็สำหรับหนูนะคะหนึ่งปีหนูก็คิดว่าแบบมันก็ก้ำกึ่งเนาะว่ามันจะเร็วหรือไม่เร็วแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย แป๊บๆจะสตาร์ลิมปิกอีกแล้วอย่าลืมไปกดบัตรกันนะคะใช่
เอาไปแล้วลูก
อันนี้เขาเรียกว่าแอบแอบขาย
อย่าลืมซื้อ live stream นะคะ แล้วก็ rerun
ใช่
พวกหนูลงกีฬากันทุกคนเลยนะคะ
ปีที่แล้วเราไปเป็นมินิเกม
Yeah.
ปีนี้เราเล่นกีฬาหลักเลย
โอเควนกลับมาที่เรื่องเดิมนะคะ ก็หนึ่งปีหนูรู้สึกว่ามันก็ไวแต่ว่าคือเรารู้สึกว่า ผ่านไปไวมากแต่ได้รับประสบการณ์เยอะมาก แล้วก็ได้เรียนรู้จากพี่ๆกันเยอะมากก็คือเหมือนเป็น หนึ่งปีปีหนึ่งในชีวิตที่มีคุณภาพมากเลยค่ะ ก็รู้สึกว่า เอ่อคนที่มาใหม่ก็แบบเก่งกันมากๆ ทั้ง ยี่สิบ คนเลยแล้วก็ เอ่อพี่อีกสองคนที่เพิ่งเข้ามาค่ะ ก็จะทำให้บริษัทของเรามีความอบอุ่นมากขึ้นนะคะ พี่มุกกับพี่ไลตี้ค่ะ
ใช่
อ่ะ
หนึ่งปีที่ผ่านมาสำหรับผมอะมันไวมากๆเลยครับ ผมทั้งเรียนรู้จากพวกรุ่นพี่ทั้งคุณครูในค่าย แล้วก็ หนึ่งปีผ่านมา ตอนเนี้ยก็มี รุ่นใหม่เข้ามาแล้ว บางคนเด็กกว่าผมอีกครับ
เออ
แล้วก็ ทุกคนวันนี้เก่งมากๆเลยครับ ผมก็รู้สึกแบบว่าเออรู้สึกดีใจที่เห็นแบบมีคนมาแข่งมาเออแสดงความสามารถแบบนี้ให้ค่ายครับ
ไปเข้ากะ
อ่า ตอนแรกผมก็นึกว่า พอมีเด็กใหม่เข้ามาเอ้ยเราจะได้เป็นรุ่นพี่แล้วโอ้ไม่เลย เราก็แบบ <laughs> เหมือนเดิมเราก็เด็กสุดเหมือนเดิม
น้องก็ยังเด็กสุดในตึกเหมือนเดิมค่ะ
ใช่แล้วผมรู้สึกว่าโอ้โหปีหนึ่งนี่แป๊บเดียวเองนะ
อืม
ใช่ ก็รู้สึกว่ายินดีมากที่มีเด็กใหม่เข้ามา แต่ว่าก็เป็นรุ่นพี่ผมเหมือนเดิม
หนึ่งปีนี่เราได้ถูกหล่อหลอมหรือยังจากรุ่นพี่เรา ดูหน้าสิงแบบ น่าจะถูกหล่อหลอมแล้ว
ถ้าพี่ดูตามแพลตฟอร์มแต่ละอย่างก็คือแต่ละคนก็คือไม่เบาเลยค่ะ อย่างเช่นพี่มาร์คพาคินแล้วกัน
หนูเลือกตัวดีนะลูก
โอ้โหหนูเลือกหนูเลือกตัวมาก
ทำไม เอออ่ะอ่ะสิงเลือกพี่มาร์คแล้วอ่ะพี่มาร์คหล่อหลอมสิงไงลูก
เอ่อดูตามกิจกรรม outing ก็คือหนูแค่ดูหนูก็รู้สึกได้หล่อหลอมแล้วค่ะ โอเค
อะไรแปลกๆ ใหม่
ใช่อืม
หนูไม่คิดว่าหนูจะเจอคนแบบนี้ไง
ก็เป็นอะไรใหม่ ๆ ในชีวิตดี นะคะ
เอออ่ะ ใครหล่อหลอมเราลูก
ๆ โอ้โห เราเราล้อมนะครับ ก็คงเป็นเป็นพี่กัปตันนะครับผมกัปตัน ใช่ครับพี่กัปตันเขาเออ เป็นเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นคนที่พูดคุยได้ได้ดีในชุดแบบเขาเรียกอะไรคือได้ได้มีโอกาสถ่ายซีรีส์เรื่องมูเตเลิฟนะครับผมหมอดูรักครับนะครับผมสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ ใช่ครับได้เล่นด้วยกันแล้วก็แบบว่าได้เรียนรู้วิธีการทำงานต่างๆ มาจากพี่เขาครับผมใช่
หนูเลือกตัวคนสอนได้ดีไง
มีอีกคนนึงด้วยนะ
ใครใครอีกคนหนึ่งอยากรู้
เออจริง ๆ แล้วคือผมอยากเล่าว่าแบบตอนผมประกวดอย่างเงี้ยครับมีพี่คนหนึ่งครับผมพี่โอมภวัตเขาได้ทำงานแบบมาพูดกำลังใจผมให้ผมแบบ
อ่า
มีทุกวันนี้ใช่เขาพูดกับผมว่า เดี๋ยวเอ็งเจอพี่แน่ใน outing เนี่ย
อ่า
แล้วก็ได้เจอเขาจริง ๆ ในงาน outing
เออ แล้วพี่โอมทำเซอร์ไพรส์เราเหมือนที่สิงเจอมา
เอออ่ะอ่ะอาจจะยังอาจจะทักแบบปกติก่อน
หนูอาจจะไม่ใช่คนเดียวที่เซอร์ไพรส์ก็ได้ค่ะ
ก็ประมาณนั้น
อ่ะ
ครับ
ใครหล่อหลอมแล้วลูก
ผมมองว่าคนที่หล่อหลอมเรามัน ไม่ใช่แค่พี่ศิลปินนะครับ ผมมองว่าเป็นทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบ พี่ๆทีมงาน พี่ๆช่างแต่งหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ คือเขาก็พยายามสอนวิธีการทำอะไรอย่างนี้ใส่แต่งตัวทำไงทำนู้นทำนี้ แล้วเขาก็แบบคอยบูสต์เราตลอดเวลา แล้วเขาก็แบบยกตัวอย่างรุ่นพี่ว่าแบบเออพี่คนนี้ทำดีนะอะไรเงี้ยเราก็ดูเป็นตัวอย่างอะไรเงี้ยครับใช่
หนูเลือกอย่างลูกว่ารุ่นพี่หนู
ของผม
จะเป็นเหมือนรุ่นพี่คนไหน
อ๋อ
จะเป็น
ของผม
คนไหน
ผมก็เหมือนผมเหมือนพี่ทำครับคือผมไม่ได้เอ่อมีใครหล่อหลอมเป็นพิเศษครับ ผมก็แบบว่ามีทั้งพี่ๆทุกคนมีทั้งคุณครู มีทั้งพี่ทีมงานช่างแต่งหน้าครับผมเขาก็เล่าเรื่องหลาย ๆ อย่างให้ฟังแล้วผมก็ไปเจอเองในงาน outing บ้างอะไรอย่างนี้ครับ
มีเลงไว้บ้างไหม
ไม่เล็งไม่ไม่ไม่เลงดีกว่า
น้องไม่อยากเลยน้องไม่อยากเลยน้องอยากเป็นคนปกติ
อ่า
แล้วก็
ตัวผมก็จริงๆก็มีหลายคน แต่ว่าคนที่ได้คุยบ่อยที่สุดก็คงจะเป็นพี่เตโชครับใช่
อ๋อ
ตอนแรกผมก็คุยกันบ้างเขาก็เล่าอะไรต่างๆให้ฟังอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อมาก แล้วทีนี้พอไปเจอใน outing ก็โอ้โหโอเค
แต่พี่แต่เขาสูงมากเลยแต่โชว์
ใช่ครับ
เอออยากสูงเขาเหมือนเขา
ก็ก็อยากครับ
เขาบอกไหมบอกเทคนิคความสูง
เขาก็บอกมาบ้างครับใช่เขาบอกว่าให้ผมนอนเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวน้องก็โตอ่ะฝากพวกเราหน่อย
ผลงานใช่ไหมคะ
ฝากสตาร์ลิมปิก
ก็เร็วๆนี้นะคะ มีแน่นอนฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ฝากไปกด rerun live stream ของ Starlympic ด้วยนะคะ พวกเรานี่เขากล้าเล่นกีฬาอะไรคะ
ๆ ผมเล่นบาสครับผม
เออ
แล้วก็
ผมลงวิ่งผลัดครับ
ก็ลงวิ่งเหมือนกันค่ะ
ผมก็ลงบาสเหมือนกันฮะ
เอ้ย
ผมอยู่กับสิงห์
ครับผมลงว่ายน้ำครับผม
อ๋อ
ไม่มี
ไม่ไม่เป็นนะแกว่ายน้ำกับใคร
ผมลงบาสลงบาสลงบาส
อ๋อ
ได้ได้ข่าวว่าว่าน้องสิงห์เนี่ยจะแจกชิปในเอ่อเขาเรียกนะใน X ถูกไหมคะเห็นว่า
มีคนแอบส่องแล้ว ก็หนูเป็น ซี ที วี รุ่นต่อไปอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าได้ ได้รับ
แล้วพี่รู้แล้วว่าจริงๆคนหล่อหลอมสิงห์อ่ะไม่ใช่มาร์คภาคินละนี่ค่ะจุงค่ะ
ก็คือเอ่อรุ่นก่อน ซี ซี ที วี เป็นใครหนูก็เรียนรู้มาจากพี่ๆเขานะคะ
ที่หนูจะแบบว่ามีคู่ไหนที่เราจะแบบจับเรา
เอออ่ะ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 
โอ้ย <laughs> ยากนะ คือ
ที่คู่ไหนลูก
โอ้ยโอ้ย
คู่ไหนหนูมีลูกของคู่ไหนเยอะที่สุด
ตอนนี้เหรอคะ
ที่เขาโอน
เฮ้ยเร็วสิเร็ว
พี่พี่แอบใช้
ยาวตัวเองมาใช้
พี่ใช้หน้าที่ในทางที่ชอบนะคะ
พี่รู้แล้วพี่รู้แล้วว่าหนึ่งปีสิงได้อะไรมาพี่รู้แล้ว พี่รู้แล้วว่าหนึ่งปีสิงได้อะไรมาเออ รอรอ เออเราก็รอรอ
ชัดเจนชัดเจน
อ่าก็รอรอ
มันเยอะมันเยอะ
อ่า
เดี๋ยวรอดูดีกว่า เดี๋ยวรู้ซึ้งเลย
พี่ต้องจับตามองคู่ไหนเป็นพิเศษ
เออ
ตอนนี้ตอนนี้ณณณตอนนี้ณตอนนี้
ยังพูดไม่ได้ยังพูดไม่ได้อ๋อใช่ หนูขอฝากลูกอูด้วยนะคะ นี่
อ๋อใช่ครับ
เขาเล่นเหมือนกันลูกอู
ลูกอูอ๋อน้อง
สกายนานิสกายนานิ
อ๋อ
ตามด้วย
เดี๋ยวคราวหน้ามาเมาให้ฟังหน่อยนะว่าในกองเป็นยังไง
ได้ได้ครับ
เอออ่ะ
คืนนี้ปล่อยไหม
อ่ะโอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะหนูก็แบบเข้า